Spotify สบู่อาบน้ำเบบี้ใหม่ โคโรชัว
ขอเพียง เธอเอ่ยมา ว่าต้องการ ให้ฉันทำอะไร ให้ พร้อมเป็นเพื่อนเธอ ไม่ว่าจะอย่างไร ขอเพียงเธอสุขใจ ส่วนฉันไม่เป็นไร สบายดี เธอก็มีบางสิ่ง ที่ค้างอยู่ในใจ ฉันจะนั่งหยุดฟังไม่พูดอะไร ล้าและเหนื่อย เกิดว่าถ้าทนไม่ไหว พร้อมจะเดินก้าวไป พยุงร่างเธอขอเพียงเธอเอ่ยมา ว่าต้องการให้ฉันทำอะไรให้ พร้อมเป็นเพื่อนเธอ ไม่ว่าจะอย่างไร ขอเพียงเธอสุขใจ ส่วนฉันไม่เป็นไร สบายดี ไม่เรียกไม่ร้อง ก็ไม่มีสถานะ เป็นคนที่ใครไม่รู้จัก แต่หวังดีกับเธอนะ ต้องการเท่านี้ ยินดี เสมอ ขอเพียงสักครั้งได้ช่วยเธอ ขอเพียงใกล้เธออีกสักครั้ง เธอก็มีบางสิ่ง ที่ค้างอยู่ในนั้น ยากเพียงใดแค่ไหนเธอยังมีฉัน ไม่ขอเป็นใคร อะไรทั้งนั้น พร้อมจะเดินกลับหลังถ้าเธอหายดีขอเพียงเธอเอ่ยมา ว่าต้องการให้ฉันทำอะไรให้ พร้อมเป็นเพื่อนเธอไม่ว่าจะอย่างไร ขอเพียงเธอสุขใจ ส่วนฉันไม่เป็นไร สบายดี ไม่เรียกไม่ร้อง ก็ไม่มีสถานะ เป็นคนที่ใครไม่รู้จัก แต่หวังดีกับเธอนะ ต้องการเท่านี้ ยินดีเสมอ ขอเพียงสักครั้งได้ช่วยเธอ ขอเพียงใกล้เธออีกสักครั้ง ขอเพียงสักครั้งได้ช่วยเธอ ขอเพียงใกล้เธออีกสักครั้ง ขอเพียง เธอเอ่ยมา ว่าต้องการ ให้ฉันทำอะไร ให้ พร้อมเป็นเพื่อนเธอ ไม่ว่าจะอย่างไร ขอเพียงเธอสุขใจ ส่วนฉันไม่เป็นไร สบาย ดี
รายการไทยนิยมขอต้อนรับวงดนตรีที่มีชื่อว่าดวงดาวเดียวดายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่อามผมฟังแล้วผมไม่เดียวดายแล้ว
นี่
เพราะว่าเป็นเพลงที่ฟังแล้วอบอุ่นเหลือเกินฟังแล้วมันอยากมีคู่มันจะไปเดียวดายได้ยังไง
แต่ผมอยากจะบอกจริงๆนะคุณผู้ชมครับวงดวงดาวเดียวดายฟังชื่อครั้งแรกเนี่ยผมรู้จักเพลงของคุณ ผมว่าเสียงคุณก๊อฟมีเอกลักษณ์มากชื่อของคุณก็มีเอกลักษณ์มากๆดวงดาวเดียวดายนี่มาจากนามปากกาคุณก๊อฟนะคุณก๊อฟเป็นทั้งนักเขียนเป็นศิลปินตัวจริงอ่ะผมว่าคุณเนี่ยเป็นมีความเป็นศิลปินสูงมากก่อนอื่นให้คุณก๊อฟแนะนำสมาชิกดวงดาวเดียวดายรวมทั้งคุณก๊อฟด้วยครับเชิญครับ
ด้านซ้ายมือผมนะครับชื่อโดนัทนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโดนัทครับชื่อคุณน่ากินมากครับ
เป็นมือเบสนะครับอันนี้มือกลองชื่อน้องติม
น้องติมไอติมไอติมอยู่คู่กับโดนัท
ครับข้างผมชื่อน้องป่านครับเป็นมือโซโล่ครับ
น้อง
ป่านครับ
น้องป่าน
อันนี้พี่จอมเป็นมือคีย์บอร์ดครับ
ครับสวัสดีครับพี่จอมครับคุณมีทั้งพี่มีทั้งน้องและตัวคุณก๊อฟ
ผมชื่อก๊อฟครับ
คุณก๊อฟเป็นคนก่อตั้งวงดวงดาวเดียวดาย
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปของดวงดาวเดียวดายกับการรวมวงนี้เป็นยังไงครับ
ตอนแรกมันเริ่มมาจากผมเล่นคนเดียวครับเป็น folk song เนี่ยครับแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะมีวงก็เลยไปชวนน้องป่านมาร่วมด้วยฮะทีนี้ก็เลยลุกลามมาเลยครับ
ลุกลามทั้ง5คนรวมกันเป็นดวงดาวเดียวดาย
ดวงดาวเดียวดายครับ
ผมเนี่ยอยากบอกคุณผู้ชมและหลายคนที่เป็นแฟนดวงดาวเดียวดายคงจะทราบอยู่แล้วว่าชื่อเพลงของพวกเขานั้นคือไม่ธรรมดาอย่างเพลงเมื่อสักครู่ที่เล่นไปชื่อว่า
เราลดปริมาณความยาวลงให้เหลือแค่เพียง <laughs> ขอเพียงเธอมาเพราะว่าเราเองก็จำชื่อเพลง ยาวๆไม่ได้
แต่จะบอกว่าไม่ว่าจะตั้งแต่ชื่อวงมาจนชื่อทุกบทเพลงนะครับสิ่งที่ทั้งผมทั้งคุณอาร์มทั้งคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยผมเชื่อว่าสัมผัสได้เลยนั่นก็คือความงดงามของภาษานั่นก็คือความสวยงามราวกับบทกวีบทประพันธ์คือมันมีความละเมียดละไมแล้วก็อบอุ่นแล้วก็ถ้าหากว่าตั้งใจที่จะอ่านตามทุกคำเนี่ยมันจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนที่อยู่ข้างในที่มาจากคุณกอล์ฟแล้วก็ดวงดาวเดียวดายได้ตั้งใจรังสรรค์ขึ้นมาเลยผมฟังแล้วเนี่ยผมจะคิดถึงหลับตาแล้วก็ปล่อยตัวเองล่องลอยสัมผัสธรรมชาติได้เลย
ครับ
มันจะมีความเขียวขจีชอุ่มสดใสสดชื่นงดงามเห็นขุนเขาเห็นดวงดาวเห็นพื้นหญ้าสีเขียวเห็นน้ำค้างกำลังหยดเปาะแปะอยู่บนใบไม้ใบหญ้าเนี่ย
คุณอยากจะมีบรรยากาศอย่างนั้นไหมล่ะ
ผมอยากมาก
ผมจะบอกว่าวงดวงดาวเดียวดายเป็นอีกหนึ่งวงที่ไปเล่นในเทศกาลดนตรีดีมากๆนะครับและคำว่าเทศกาลดนตรีเราถือว่าเป็น soft power ของเมืองไทยวันนี้ขอแนะนำเทศกาลดนตรีที่อีกไม่กี่วันพวกคุณจะได้ไปเล่น
ใช่
คือไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ชื่อเทศกาลดนตรีว่ากอดหมอกคุณเล่นวันที่2 ธันวาคม
ใช่ครับ
นึกถึงอากาศได้เลยใครเคยไปเขาค้อ
คุณนามถ้ากอดบอกต้องเขาค้อแน่นอนเลย
ใช่ครับผมแล้วผมจะบอกเดี๋ยวนี้ไปเขาค้อเนี่ยน่าเที่ยวมากๆเลยนะครับเพราะเราเพิ่งได้รับมรดกโลก สีเทพแต่เทศกาลดนตรีกอดหมอก ที่พวกเราจะมีโอกาสได้เจอดวงดาวเดียวดายงานในครั้งที่2นี่จะเกิดขึ้นในวันที่2ธันวาคมนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถไปซื้อบัตรนะครับราคา990
ครับ
บาทงานนี้คือน่าสนใจทำไมรู้ไหมพี่จิ๊บ
โอ้โหครับ อันนี้คือจะจัดที่ Forest Hill ใช่ไหมครับพี่อาม
แต่ผู้จัดนี่คือ Be Here Now เขาแค่เอาอันนี้มาให้ผมดูนี่ผ้าห่มคุณ แน่นอนไปกอดหมอกต้องมีผ้าห่มเนาะเวลาเราไปดูเทศกาลดนตรีผมสัมผัสได้ถึงความนิ่มเหมือนก๊อฟลองจับดูดิโอ้โห
นิ่มดีครับ
นิ่มมากนิ่มมาก
ผมสบายเลยฟังเพลง
ครับ ดูดีเลยอ่ะ
รู้ไหมว่าอะไรจะนิ่มกว่านี้
ครับ
คนที่เราไปกอดอยู่ใต้ผืนผ้าห่มเดียวกัน
นี่นั่นก็คือคุณจอมนั่นเองเพื่อน เวลาเราไปเราก็มีเพื่อนไปอยู่ด้วยกัน
ครับจะมีจุดถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะครับใครเมื่อยมีจุดนวดให้ด้วยนะครับมีการไปเป่าฟองน้ำยักษ์มีที่พักกลางเต็นท์มีเดินเช่าชุดรวมเครื่องนอนสัตว์เลี้ยงใครที่เป็นผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงสามารถนำสัตว์เลี้ยงของท่านไปได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องไปปฏิบัติตามกฎกติกาของสถานที่นะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับดวงดาวเดียวดายที่มาเยือนไทยนิยมของเราคุณผู้ชมสามารถชมการพูดคุยได้เต็มๆผ่านทางเพจของไทยนิยมที่อยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนั่นคือดวงดาวเดียวดายครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับรายการนี้ไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
Look at me, oops, look at me, ฉันยังดูดี in a party. I don't need you, you. Look at me, ฉันยังดูดี like a Barbie like.
ไทยนิยมอาหารไทยวันนี้ภูมิใจเสนอแกงมัสมั่นตำรับวังหลวง จากร้านแกงมัสมั่นตำรับวังหลวงปีพุทธศักราช 2485
ครับสวัสดีครับ ผมเชฟแกงเด่นนะครับ เอกรัตน์เมนจินดา เจ้าของร้านแกงมัสมั่นตำรับวังหลวงปีพุทธศักราช 2485 ที่เรามาขายแกงมัสมั่นก็มาจากอยากจะเผยแพร่นะครับสูตรอาหารตำรับชาววังให้ทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับที่นิยมทานแกงมัสมั่นนะครับได้รับถึงรสชาติที่แท้จริงของอาหารชาววังในส่วนของแกงมัสมั่นที่ร้านนะครับที่มีบริการให้คุณลูกค้าเนี่ยก็จะมีทั้งมัสมั่นหมูมัสมั่นไก่นะครับมัสมั่นเนื้อแล้วก็จะมีมัสมั่นที่เป็นเนื้อน่องด้วยเนื้อน่องลายนะครับเราก็จะมีครบเลยแล้วก็จะมีโรตีให้สามารถที่จะจิ้มกับแกงมัสมั่นได้ด้วยเวลาที่เราทานแกงมัสมั่นแล้วเนี่ยเวลาเราตักแกงมัสมั่นเข้าปากสิ่งแรกที่เราจะได้รับก็คือรสเขาจะได้หวานก่อน นะครับเปรี้ยว เค็มนะครับแล้วก็ความมันจากกะทินะครับแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศที่มันตลบอบอวนอยู่ในปากขึ้นที่เป็นจมูกเนี่ยพอหลังจากที่เรากลืนจนหมดคำแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเผ็ดแต่เผ็ดจะเผ็ดเล็กๆเผ็ดอยู่ในปากอะไรอย่างเงี้ยแวะมาชิมที่ร้านเราได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ซอยสวนผัก 42/1 เขตตลิ่งชันกรุงเทพนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับปิดวันพฤหัสวันเดียวราคาเริ่มต้นที่120 บาทท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างทางร้านก็จะมี Facebook นะครับมี Instagram จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Robinhood ได้นะครับท่านใดนึกถึง แกงมัสมั่นตามตำรับชาววังนะครับเรียนเชิญที่ร้านแกงมัสมั่นตำรับวังหลวงปีพุทธศักราช 2485